น้องอายุ 19 ปี เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ขอเรียกว่าน้องเฟิร์นแล้วกัน น้องเนี่ยนะครับไปรู้จักกับไฮโซคนหนึ่งผ่านทาง IG แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องไปเที่ยวแล้วก็นัดเจอกัน แต่สุดท้ายปรากฏว่าน้องถูกลวงไปข่มขืนในซอยเปลี่ยวครับ ย่านรัชโยธิน ไปเจอเหยื่อเนี่ยถูกกระทำแบบนี้อีกเยอะเลยนะครับ น้องเฟิร์นบอกว่าเนี่ยฮะไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอดนะครับกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ บอกเอาผิดหนุ่มไฮโซคนนี้หน่อยที่มาล่วงละเมิดทางเพศของเธอ บอกว่าเธอเนี่ยรู้จักกับผู้ชายคนนี้ผ่าน IG ทักมาชวนคุย 21 พฤศจิกายนนะครับก็หลังจากนั้นก็ผู้ชายรู้ว่าเธอเนี่ยออกไปทำกิจกรรมด้านนอก รู้ว่าการที่เธอเนี่ยลง story อะไรยังไงบ้างก็เลยชวนออกมาเจอ เธอเนี่ยก่อนหน้านี้ไปตีกอล์ฟอยู่กับเพื่อนย่านรังสิตก็ไม่ได้ไปเจอผู้ชายก่อเหตุนะฮะจนกระทั่ง 22 พฤศจิกายนเธอไปเที่ยวครับนี่ฮะแล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนย่านรัชโยธินตอนประมาณตี 5ร้านปิดแล้วไฮโซคนนี้ทักมาขอ location ก็เลยส่งไปให้ จากนั้นขับรถมาฮะขับรถออกจากร้านไปพอถึงปุ๊บก็บอกอ่ะขอเจอหน่อยเจอแค่ 5 นาที เธอก็เลยเดินขึ้นรถไปสักพักหนึ่งพยายามขับรถออกไปด้วยความรวดเร็วนะฮะแล้วก็คุยบอกตนเองเป็นคนรวยเนี่ยใช้เงินวันละเป็น 800,000 เลย ไปจอดรถในซอยเปลี่ยว จากนั้นก็พยายามที่จะข่มขืนใจน้องนะครับแล้วก็บอกเลยว่าอย่าขัดขืนพี่ได้ไหมพี่ขอจูบได้ไหมบีบคอกระชากผมจนเธอขัดขืนไม่ได้ฮะสุดท้ายเห็นบอกว่าน้องบอกเนี่ยฮะไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.พหลโยธิน ผู้ชายพอรู้เรื่องก็มีการทักไปพูดคุย แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทพร้อมจะเอาทนายมาคุยด้วย คือบอกอยากจะขอโทษในสิ่งที่เขาทำไปอะไรแบบนี้ ล่าสุดเห็นบอกว่ายังมีอีกหลายคนที่โดนไฮโซหนุ่มคนนี้กระทำนะฮะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะเพราะคุณเอกภพบอกเดี๋ยวจะดำเนินเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดด้วยนะฮะ
ในห้วง 3 วันเหยื่อถึง 4 รายเลยนะคะคุณผู้ชม
จริง